ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกคนนะครับพบกับเรือสำเภาโชคลาภนะวันนี้เรามาลองดูนะครับว่า มีหลายคนนะถามว่าเรือสำเภาเนี่ยมันลอยน้ำได้ไหมนะวันนี้ มาที่บึงของที่น้ำที่หมู่บ้านเลยนะครับน้ำตรงนี้เลยนะครับนี่เป็นน้ำจริงๆเลยนะนี่เป็นเรือ60 เซนนะ วางจิ้งหงนะครับ เดี๋ยวลอยให้ดูเลยนะครับจริงๆแล้วเรือตัวนี้นะจะต้อง มีการถ่วงก่อนนะครับแต่ว่าลำนี้อาจจะมีการโค้งหน่อยนึงครับตัวนี้ผมทำสีมาแล้วระดับหนึ่งนะครับเนี่ย เป็นไงเดี๋ยว ยังไงก็ต้อง เวลาที่เป็นเรือจริงนะครับเนี่ยเขาจะต้องถ่วง ให้ ถึงระดับนี่เลยนะครับนี่ ถึงระดับ ตรงนี้ลาโทนะครับต้องถึงระดับลาโทแต่เมื่อกี้นี่จุ่มลงไปนี่ ได้แค่ตรงนี้เองนะครับเนี่ยนะครับนะนี่เป็นเรือฉลอมนะ นี่ไงเรือฉลอมนะ ต่อเรือฉลอมไปพร้อมกันนะเนี่ยนี่ก็เหลือติดใบนะครับเดี๋ยว วันนี้ตอนเย็นๆเดี๋ยว จะทำใบนะครับ นะไง นะ โอ้ลมแรงนะ โอ้จะไปไกลไปไกลเดี๋ยว นะ จะเกิดเรื่องนะนี่เป็นไงเห็นนะ ครับทีละลำนะ ฉลอมนะครับ นะ อย่าไปไกลอย่าไปไกลเดี๋ยวผมจะจับอันนี้ ของพี่ติ๊กนะครับช่างติ๊กนะเป็นไง นะ นะครับเนี่ยอันนี้ ของผมนะครับเรือเป็นที่เป็นเรือครูนะ อร่อยกันจริงๆเลยอ่ะเป็นไง นะครับนี่อันนี้จริงๆแล้วต้องเดี๋ยวต้องไปถ่วงก่อนนะ เป็นอย่างนี้นะครับเนี่ย โดนลมไงเนี่ยพอโดนลมปุ๊บโค้งเลยนะครับนะ โอ้โอ้โอ้ โดนลมโดนลม โดนลมลมแรงนะ จะต้องปรับใบนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะถ่วงน้ำนะครับนี่แต่ผมทำการถ่วงน้ำเลย นะนี่เขาจะถ่วงแบบนี้นะครับนี่ นะ เดี๋ยวผมเอาน้ำมาถ่วงแทนเลยนะ เนี่ย นี่นะครับ เดี๋ยวนะ ให้ได้ระดับก่อน ลมแรงนะครับ พอดี ลมแรง ลมพัดใบนะครับเนี่ย ดูนะถ้าผมปล่อยฝั่งนี้นะครับเรือก็จะ จะไปฝั่งนี้นะทีนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งหนึ่งนะครับ คือ ลมเขาพัดไง เห็นไหม ไม่ได้เอียง ไม่ได้เอียงฝั่งหนึ่งกับฝั่งใดนะครับคือลมนะ เป็นที่ลมนะลมแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่มีใบนะเนี่ยไม่มีใบก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับนี่นะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย ก็จะเป็นแบบทรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะ เป็นไง โอเควันนี้ก็ เอามาลอยให้ดูกันเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว อึบนะเดี๋ยว เย็นนี้นะเดี๋ยวไปทำใบนะ เดี๋ยวไปทำใบแล้ว อาจจะเย็บทันนะ แล้วมาเย็บใบด้วยกันนะตอนเย็นนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ทันก็เป็นพรุ่งนี้นะครับเอาไม่ว่ากันนะโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับฟังรับชมมาจนถึงจุดๆนี้นะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะเรียนต่อเรือนะครับ เรือสำเภานะหรือเรือสำเภาจีนไปด้วยกันเนี่ยสนใจของขวัญของฝากปีใหม่ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 063-368-6833 นะครับหรือจะเป็นไลน์ดีที่รัดเดอร์นะครับ RAWTDR วันนี้ขอขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ